ผมเห็นในการทำ
ครับ
ยัน ที่อาจารย์เขียนลงใน กรอบตรงนี้ซึ่งอาจารย์เรียกว่ายันหนุนดวงมหามงคลเนี่ยหมายถึงว่า ผู้คนที่อยากจะทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีวันเดือนปีเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อาจารย์ลองอธิบายโดยละเอียดได้ว่าครั้งแรกเลยถ้าผมเนี่ยอยากจะ มีกรอบอันนี้ไปบูชาจะต้องเริ่มทำไงครับ
ครับคือในการเขียนยันหนุนดวงมหามงคลนี้นะครับก็ต้องเริ่มจากผู้ที่มีศรัทธานะครับมอบ ชื่อ นะครับนามสกุลปัจจุบันนะครับพร้อมทั้งวันเดือนปีเกิดเพื่อที่จะมาคำนวณนะครับในการเขียนเรียกว่าพระยันลงไปแล้วก็มอบให้กับทางเจ้าของยันนะครับแต่ละเคสไป เป็นต้นครับ
โดยเรา เหมือนกับมาพบอาจารย์เหมือนแล้วก็เราจะไปดูดวงหรือไป พิสูจน์อะไรบางอย่างก็คือการเราต้องให้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้กับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับต้องก่อน
หลังจากนั้นอาจารย์ก็เอาไปทำการ
ก
เส็กเลขยัน
เรียกว่าครับผม
วางดวงใช่ไหมฮะ
ตรวจ ครับผม ตรวจดวงว่าปีนี้นะครับของท่านผู้ที่เป็นเจ้าของยันท่านตกอะไรนะครับเราจะเขียนอะไรใส่ลงไปให้ ซึ่งแต่ละคาถาเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันและแต่ละท่านก็ยังไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันไปในการลงพระคาถานะครับ
เข้าใจครับ ทีนี้